ไม่ล็อกดาวน์ทั่วประเทศ ให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเอง เอ่อแล้วใครจ่ายค่าล็อกดาวน์รัฐบาลไม่จ่าย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
บอกว่าเอ่อไม่อยากล็อกดาวน์เพราะกลัวเป็นภาระภาษีผมถามจริงอ่ะไอ้ตอนนี้มันมันเรียกว่าล็อกป่ะ
ล็อกนะ
เออร้านนวดปิดเอาง่ายๆฟิตเนสปิด
อืม
นะ เออ โรงเรียนกวดวิชาปิดโรงเรียนก็ปิดอะไรเงี้ยโรงเรียนปิดนะแน่นอนโรงเรียนได้ ครูก็ยังมีเงินเดือนแต่แม่ค้าขายอาหารตามโรงเรียนตามหน้าโรงเรียน
อืมอืมอืม
เอ่อ ร้านนวด แล้วรัฐบาลจะชดเชยเขาไหม
ไม่
ไม่ยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาเลย ยังเลย ใช่ไหม ทั้งที่ร้านนวดเนี่ยก็ขึ้นทะเบียนมีชื่อมีอะไรก็หมดละใช่ไหม
ครับ
คุณก็รู้นี่ว่าใครใครได้รับความเสียหาย เวลาที่ล็อกแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วนี่กทม แต่ยังไม่แน่นะเห็นว่าศบคก็จะค้านกทมกทมบอกเอ่อตั้งแต่ทุ่มเป็นต้นไปให้ซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
อืมขายอาหารครับ
ไม่อยาก
อืม
โควิดมันมาตอนกลางคืนป่า <laughs> เขาอ้างว่าคนนั่งกินตอนเย็นน่ะมันมันเตะทวง
<laughs> ก็คือห้ามนั่งกินที่ร้านตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงหกโมงเช้า
เออ ก็ คุณก็ห้ามขายเหล้าอ่ะ ห้ามขายเหล้าไปแล้วอ่ะ
เออ
แล้วคุณจะไปว่าเขาไม่รีบกินรีบกลับอีก
ครับแต่ว่านายกบอกว่าจะขยายตั้งแต่
อันนี้
ไปไปถึงสามทุ่มนะ
ใช่
ก็คือจากทุ่มหนึ่งไปสามทุ่ม
อันนี้คือถ้าคุณเป็นทุ่มหนึ่งจริงเนี่ยใครเดือดร้อน เอ่อพวกขายลาบแม่ค้าอะไรต่างๆที่ประเภทแบบอาหารกลางคืนส่วนใหญ่เขาก็นั่งกินใช่ไหมฮะจริงๆไอ้ร้านอาหารเนี่ย
อืมอืมอืม
คุณ สมาคมภัตตาคารเขาก็บอกแล้ว บอกว่าเสียหายเป็นแสนล้าน
ครับ
มันกระทบลูกโซ่หมด คุณไม่ต้องสั่งปิดตอนนี้ คนก็น้อยลงไปครึ่งหนึ่ง คนทำร้านอาหารบอกว่าหายไปครึ่งหนึ่ง
แค่คำว่าโควิดเนี่ยนะฮะ
เออ
อืม
คนก็ไม่เข้าร้านไปครึ่งหนึ่งแล้วมันก็บางตาไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
คนมันก็รู้อะทุกคนมันก็รู้มันก็ป้องกันตัวเองใครมันก็ไม่อยากไปนั่งที่ร้านถ้าไม่จำเป็นใช่ไหม
ครับ
แต่ทีนี้ พอคุณสั่งห้ามปุ๊บเนี่ยร้านอาหารบางประเภทมันจะกระทบทันที ร้านอาหารบางอย่างเนี่ยมันมันเหมือนกับว่า คุณซื้อมากินที่บ้านมันรสชาติมันเปลี่ยนทันที
ก๋วยเตี๋ยวเรือผมยกตัวอย่างนะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่อร่อยเท่ากับที่เท่ากับกินที่ร้านนะ
ใช่
ใช่ไหม
ต้มเลือดหมู
<laughs>
<laughs> ไม่ได้นะฮะซื้อมากินที่บ้านมันแข็งทันทีเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ
ตับอะไรพวกนี้แข็งทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ถามว่าตกลงแล้วเนี่ยกทมเนี่ยถ้าเราดูมาตรการของศบคตั้งแต่แรก หมอจะให้ปิดนะ
อืม
จะให้ไม่ให้นั่งร้านเลยนะกทมยังไปเถียงนะ คือกทมก็กลัวกลัวโดนประชาชนด่าใช่ไหมกลัวโดนประชาชนด่ากทมก็ไปแย้งบอกว่า อย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวขอหารือกันก่อนมันควรจะถ้าจะห้ามขายอาหารในร้าน
ครับ
ห้ามนั่งในร้านเนี่ยห้ามนั่งกินในร้านมันก็ต้องห้ามพร้อมกันหมดมันก็บอกว่า
อ่า
กรุงเทพสมุทรปราการมันก็ต้องห้ามเหมือนกันหมดอะไรเงี้ย
อืม
นนทบุรีก็ต้องห้ามเหมือนกันหมดปทุมธานีต้องห้ามหมด ก็เลยไปมาในดูมันจะขยายกันทุ่มหนึ่ง นะสุดท้ายเห็นบอกว่าจะสองทุ่มครึ่งสามทุ่มอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ยังก็ยังแย้งกันอยู่เนี่ยคือแต่แน่นอนนะมันมีคนที่ปิดไปแล้วส่วนหนึ่ง มันมีคนที่โดนปิดไปแล้วส่วนหนึ่งใช่ไหมพวกร้านนวดพวกสถานประกอบการอะไรหลายๆอย่าง ผับบาร์คุณก็ห้ามทั้งหมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมแล้วตกลงไม่ช่วยเหรอ